อยู่กับช่องบ่าวก็อตให้ทายแล้วเจอใครเอ่ย โอ้โห รถดังใน TikTok นี่เอง สวัสดีครับป๋า นี่ครับ อ๋อ รถดังใน TikTok ครับผม นี่ครับ ไปไหนมาครับ
ไปหาดใหญ่มาครับ
อ๋อ
พี่ไปเอามาจากไหนครับเนี่ย
นี่ครับ โอ้ยยังหล่อเลยครับอิซูซุ ชื่อ TikTok ป๋าอะไรนะ ชื่อ TikTok พี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อกาย
ไก่โดเรมอนซิ่งเนี่ยจำกันได้ไหมเอ่ยจำกันได้ไหมเอ่ยโดเรมอนซิ่ง นี่ครับ โอ้โหยังหล่อเลย เพื่อนหมดแล้ว ไม่อาบน้ำอาบท่ามั่ง
ตัวเนี่ย
หาไปตัวหนึ่ง จะไปดูโดเรมอนซิ่งครับกลางคืนแล้ว นี่ครับผม
ใต้ผมต้อง
ผมไม่กล้าติดไฟเลย ถอดออกหมดแล้ว
ก็ว่ามาวิ่งใต้
โอเคครับผมเดินทางปลอดภัยครับ อาฝากจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวก๊อตด้วยนะครับ ช่อง YouTube บ่าวก๊อตหกล้อซิ่งฝากด้วยนะครับ โอเคครับผม
น้องชื่ออะไรนะครับ
ครับก่อนจากลาเดี๋ยวจัดสามช่ากับพี่โดเรมอนซิ่งหน่อย สามช่าแบบมั่วๆนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย